สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่องนะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0614900116 นะครับ หรือสามารถนะครับ add ID LINE นะครับ 0614900116 นะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ วันนี้นะครับ EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 นะครับ มีพระมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ หลายองค์หลายรูปนะครับ องค์ที่1นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์ที่1นะครับ พบกันช่วงเย็นๆนะครับพี่พบกันช่วงเย็นๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ องค์ที่1นะครับ ต่อมานะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ ด้านหน้านะครับ สมเด็จตาแผ่นดินนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ เนื้อหานะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สมเด็จด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ นี่ องค์ที่2นะครับ เปิดที่500 บาททุกองค์นะครับ องค์ที่3นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นปกโพฐานแซมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นพิมพ์ปกโพฐานแซมนะครับลำดับที่3นะครับลำดับที่3นะครับ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับเห็นเม็ดลงเม็ดแร่มวลสารกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับองค์ที่3นะครับ ต่อมานะครับองค์ที่4นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่4นะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้านะครับ เห็นไม่ชัดนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับแอด ID ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตซูมไม่ตีกล้องนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ลำดับที่4นะครับ500 บาททุกองค์นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่5นะครับ ลำดับที่5นะครับ ลำดับที่5นะครับ ต่อมาลำดับที่6นะครับ เป็นวัดเกตนะครับวัดเกตชัยโยนะครับ อกตลอดนะครับหูขีดนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่7นะครับเป็นวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับมีการลงรักเปียกทองมาด้านหน้าชัดเจนประมาณนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับรอยนิ้วมือกดนะครับ นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ลำดับที่7นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่8นะครับ เรียมกรอบทองสวยๆมาพร้อมอย่างนี้เลยนะครับ ลำดับที่8นะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พร้อมกรอบพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะครับ ครับช่วงนี้ก็พบกันช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆนะครับ5 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ นี่นะครับ ลำดับที่8นะครับลำดับที่8นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่9นะครับ ลำดับที่9นะครับอกตลอดหูขีดนะครับสมเด็จวัดเกตชโยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ ฐาน7ชั้นนะครับฐาน7ชั้นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับลำดับที่9นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่10นะครับเป็น พิมพ์ เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ สมเด็จคะแนนนะครับเป็นพิมพ์สมเด็จคะแนนนะครับพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าเทียบกับองค์ปกติก็จะห่างกันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสมเด็จคะแนนนะครับ หายากจัดเลยนะครับพี่ นี่นะครับ ลำดับที่10นะครับ ต่อมาลำดับที่11นะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับพระมงคลเทพมุนีนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าๆหิ่งๆเลยนะครับ หลวงพ่อสดนะครับพระมงคลเทพมุนีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในงานผูกพัทธสีมานะครับ วัดปุญญประดิษฐ์นะครับ อำเภอภาษีเจริญกทมนะครับวันที่412กพนะครับ2532นะครับดู นี่นะครับ หลวงพ่อสดนะครับพระมงคลเทพมุนีนะครับลำดับที่11นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่12นะครับ ลำดับที่12นะครับเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับร่องรอยกันตะไบนะครับนี่ เป็นพระหล่อนะครับร่องรอยการตะไบนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อมาลำดับที่13นะครับเป็นเหมือนพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเหมือนเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างโบสถ์นะครับวัดโพธารามนะครับพุทธศักราช2461นะครับ เป็นเหรียญสร้างโบสถ์นะครับพ.ศ. 2461นะครับนี่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับเหรียญคมลึกนะครับชัดเจนนะครับ เป็นเหรียญคมลึกชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างโบสถ์วัดโพธารามนะครับพระพุทธศักราชนะครับ2461นะครับ2461นะครับลำดับที่13นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่14นะครับ ลำดับที่14นะครับ เป็นเหรียญพลเรือเอกนะครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์นะครับ เหรียญกรมหลวงมาชุม เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ ด้านหลังเขียนอนุสรณ์5 เมษายน 2523นะครับ รอเรือจุดรอลิงนะครับชุมพรนะครับณหาด ทรายบุรีนะครับณหาดทรายรีนะครับ ลำดับที่14นะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับพ.ศ. 2523นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่15นะครับ ลำดับที่15นะครับเป็นพระผงนะครับเป็นพระขุนแผนพรายกุมารนะครับ เลี่ยมกรอบเงินมาอย่างนี้เลยนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับด้านหลังเป็นยันห้านะครับมีการฝังตะกรุดด้านหลังนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ เป็นพระขุนแผนพายกุมารหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะครับ ลำดับที่15นะครับลำดับที่15นะครับ พระขุนแผนพายกุมารนะครับหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่16นะครับ นี่นะครับลำดับที่16นะครับ เป็นพระผงเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ พระเนื้อดินผงสุพรรณนะครับเนื้อหาเก่านะครับ นี่นะครับ พระเนื้อดินผงสุพรรณนะครับ เก่าๆแบบนี้ร่องรอยด้านหลังก็จะเป็น ร่องรอยการใช้มือกดนะครับร่องรอยการใช้มือกดนะครับ ลำดับที่16นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่17นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่แก้วนะครับหรือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่เนื้อหามันๆเก่าๆเลยนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับด้านหลังนี่ นะครับด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้เลย ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ด้านหลังเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ มันๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่17นะครับ ต่อมานะครับรายการที่18นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์หกเหลี่ยมนะครับเก่าไม่ทราบที่นะครับ ปิดตาหกเหลี่ยมนะครับลำดับที่18นะครับเก่าไม่ทราบที่นะครับหลังยันอย่างนี้เลย ปิดตาหกเหลี่ยมนะครับหลังยันนะครับนี่ ลำดับที่18นะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อมานะครับลำดับที่19นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับนางพญานะครับพระเนื้อดินนางพญานะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ เก่าๆเนื้อดินเก่าๆเดิมๆประมาณนี้เลยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดนะครับพี่ๆสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ องค์ไหนไม่ชัดนะครับหรือว่ายังไงนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับได้ทุกองค์ทุกมุมเลย พระนางพญานะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ นี่ครับองค์นี้ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ ลำดับที่14นะครับ ต่อมานะครับลำดับที่15นะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับพ.ศ. 2503นะครับอายุ82ปี พระครูยานวิราชแดงนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับออกเนื้อเงินมีรอยจานนะครับ นี่นะครับมีร่องรอยการจานนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับร่องรอยตัวตัดประมาณนี้เลยนะครับ ครับตัวตัดนะครับ ด้านหลังครับ เนื้อเงินออกเนื้อเงินเงาๆเลยนะครับพี่ นี่ ลำดับที่20นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ต่อมานะครับรายการที่21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ2497นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ2497นะครับเลี่ยมพลาสติกมาอย่างนี้เลย เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาอย่างนี้เลยนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ2497นะครับ รายการที่21นะครับ ต่อมารายการที่22นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ตอกทอทหารนะครับ คมๆเลยนะครับ นี่รุ่นสุขใจนะครับ รุ่นสุขใจนะครับ มีการตอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ คมๆหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ เตรียมกรอบมาอย่างนี้เลยนะครับ เต่าสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นี่ ถ้าไวไปหรือว่ายังไงนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ นี่นะครับ เต่าสุขใจหลวงพ่อหลิวนะครับ ลำดับที่21นะครับ ลำดับ เต่าสุขใจลำดับที่22นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่23นะครับ เป็นพระครูนะครับ จันทสโรนะครับ พระครูจันทสโรภาสนะครับ หลวงพ่อเที่ยงนะครับ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานทอดพระป่านะครับ1 กันยานะครับ17นะครับ วัดม่วงชุมนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะครับ นี่นะครับ พระครูจันทสโรภาสนะครับ หลวงพ่อเที่ยงนะครับ นี่นะครับ รายการที่23นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่24นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ2497นะครับ มีการจุ่มรัก จุ่มอะไรมานะครับ เก่าๆนะครับ มันๆนี้เลยนี่ ใต้ฐานนะครับ รอยเสียบไม้นะครับ เก่าจัดเก่าจริงนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่24นะครับ ครับวันนี้นะครับ ช่องแก้วตาพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0614900116 นะครับ หรือสามารถ add ID LINE นะครับ 0614900116 นะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ หรือโทรนะครับ 0614900116 นะครับ สามารถสอบถามราคานะครับ วันนี้เปิดราคาที่500 บาททุกองค์นะครับ ครับ EP นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 นะครับ ฝากติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ